ก็กราบสวัสดีปีใหม่สำหรับทุกๆท่านนะครับสำหรับแฟนเพจทุกคนที่ติดตามอยู่นะครับเป็นคลิปแรกของปี ก็สวัสดีปีใหม่ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองเฮงๆรวยๆกันทุกท่านนะครับวันนี้ก็เอาทริคเล็กๆมาฝาก
Sorry ass DJ.
สวัสดีวัยรุ่นภูธร สำหรับสาย เดิมๆเพิ่มสเต็ปรถบางคัน ใช้ไปแล้ว3 ปี 5 ปีขี่เดิมๆอยู่ใช่ไหมครับทีนี้พออัพสเต็ป ก็เหมือนเป็น5 4 5 6พวกนี้ คืออาการที่เกิดขึ้นคือ ตอนที่ขี่อยู่มันไม่เป็นไรนะครับทีนี้ พอเราทำชุดบนแน่นขึ้น เหมือนคันนี้ตัวอย่างคันนี้ นี่ก็เป็น56 มิล ครับทำไปแล้วได้ ก็ได้สักพักนะมันก็มีเสียงดัง ทีนี้จากชุดหัวที่เราทำไป ถอดมาเช็คแล้วไม่มีปัญหาอะไร ปัญหามันอยู่ที่ว่ารถที่เราใช้ไป3 ปี 5 ปีอย่างน้อยๆไป 30,000 กิโล 50,000 กิโลบางคันเป็นแสนกิโลแล้วถ้าเราจะอัพ เป็น54 56 59แต่ถ้าพวกแบบ59ชัก3ชัก5อันนั้นเรื่องหนึ่งจะไม่มีปัญหาอันนี้จะเกิดที่ชักเดิมก้านเดิมเพราะว่ายังไงเพราะว่ารถ ที่ใช้ไปแล้ว3 ปี 5 ปีหรือ 30,000 50,000 กิโลหรือแสนกิโล ตอนมา ครับก็ ให้ฟังเสียงใกล้ๆ แต่ตอนรถมาเดิมๆไม่ดังนะครับไม่ดัง จับยังแน่นอยู่ โยกอะไรเราก็เช็คแล้วนะก็เลยทำชุดหัวเป็น56ก็ไปวิ่งอะไรได้ทีเนี้ย พอไปขี่ได้สักพักพอชุดบนแน่นไง ภาระมันอยู่ที่ก้านเพราะก้านมันใช้ไป นะ 50,000 กิโลกว่าอยู่แล้วเลยรถ5 ปีรถ10 ปีประมาณเนี้ย ก็มีข้อแนะนำมาฝากสำหรับน้องๆทำเองหรือเพื่อนช่างนะครับหรือพี่น้องเนี่ยวัยรุ่นภูธร ที่จะอัพก็ดูสภาพรถนะครับถ้าเกิดว่ามันใช้ไปนานแล้วเราควรที่จะ ผ่าทั้งลูกเลยเปลี่ยนก้านเปลี่ยนลูกปืนเสียเลยเนาะ แต่มันก็ประเด็นบางทีลูกค้าบอกผมมีงบแค่นี้บางทีผมมีงบแค่นี้บางทีผมมีงบแค่นี้บางทีก็ทำยากเนาะ แต่เนี่ยมันจะเสียเวลา2 รอบไง เพราะที่เราทำไปลูก เสื้อขวาไม่ได้มีปัญหามันมีปัญหาเนี่ย แต่ตอนทำตอนลองตอนเทสมันไม่ดังไงแต่มันใช้งานไปนานแล้วมันก็สึกเนาะตามสภาพ อันนี้ก็เลยผ่าแล้วก็เดี๋ยวอัดเปลี่ยนก้านใหม่แล้วเรามาประกอบก็น่าจะมีปัญหาแล้วก็ฝากไว้เป็นทริคเล็กๆเผื่อใครที่รถแบบนานๆแล้วอัพสเต็ป ตอนเป็นเดิมๆลูกเล็กหลวมๆมันก็ไม่เป็นไรก้านมันทำงานไม่หนักพอลูกใหญ่ซีซีเพิ่มขึ้นรอบเครื่องจัดจ้านขึ้น เจอเลย ก็อย่าลืมเอาไปลองเรียนรู้ปรับปรุงแล้วก็พัฒนา ผมเชื่อว่าทุกคนก็เก่งได้ครับ